สวัสดีครับตู่ & ธรรมทำโกโก้ครับมาอัปเดตสถานการณ์ของโกโก้วันนี้สรุป ของสิ้นเดือน ไม่ถึงสิ้นเดือน <laughs> วันนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2567 นะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะพูดเรื่องของโกโก้มากมากๆเพราะทำงานโกโก้อยู่แล้วเนาะนะครับ ซึ่งก็มีช่วงนี้เป็นกระแสข่าวด้วยใน โซเชียลนะครับมีการเอ่ยถึงผลิตภัณฑ์จากโกโก้ด้วยซึ่งผมต้องบอกว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์โกโก้ที่ ผลิตจากประเทศไทยที่เป็นผลสดหรือผลผลิตจากโกโก้ประเทศไทยเรานะครับต้องแก้ข่าวประมาณนี้เพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็ทำมานานแล้วน้องก็เป็นนำเข้านะครับแล้วก็มาเป็นอาหารเสริมนะครับขายในแพลตฟอร์มที่ มีชื่อและกำลังดังอยู่นะครับแล้วก็เป็นโหมกระหน่ำเนาะนะครับก็กระทบไปหลายคนนะครับเอ็นดูมากๆสงสารมากๆนะครับทีนี้ผมก็บอกว่า วันนี้นะครับเราต้องมาอุดหนุนเกษตรกรไทยนะครับโดยความถูกต้องด้วยความถูกต้องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รับข่าวดีในการประชุมงานวันนี้นะครับก็เห็นตัวเลขแล้วนะครับตัวเลขโชว์มาเรียบร้อยแล้วครับเรารู้วันแล้วนะครับว่าเม็ดเงินนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงนะครับระบบการจัดการรองรับไว้หมดเรียบร้อยแล้วทีนี้มันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมต้องมาอัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับก็เรื่องของ การลงข้อมูล ออนไลน์นะครับข้อมูลออนไลน์ซึ่งผมก็ได้เกริ่นมาหลายรอบแล้วล่ะครับว่าการใช้ข้อมูลออนไลน์เนี่ยนะครับถ้าขั้นนะครับเป็นเอาข้อมูลมาให้นะครับในการจัดการบริหารพื้นที่มันก็จะเป็นเรื่องง่ายในการบริหารจัดการซึ่งไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับก็คือบริหารพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อที่ให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องของโกโก้และก็พืชอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ของท่านด้วยอันนี้ถ้าใครตามคลิปวิดีโอหรือการกระบวนการทำงานผมมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้นะครับโดยไม่ใช่ว่าข้อมูลเนี่ยนะครับมันเข้ามาอยู่ระบบกลางก็จริงครับแต่มันจะผ่านการบริหารลงไปหาท่านผ่านกลุ่มนะครับผ่านกลุ่มที่อยู่ใกล้สวนของท่านในพื้นที่ของท่านนะครับ ทุกอย่างโปร่งใสปลอดภัยนะครับไม่มีการมาอุบอิบนะครับไม่มีการอุบอิบเนี่ยทางแหล่งเงินเนี่ยกำชับมามากๆเลยครับว่า ด้วยผลกระทบแบบนี้นะครับเราไม่ตกไม่ไปกระทบซ้ำนะครับทำซ้ำเนี่ยผมเองก็พยายามผลักดัน เรื่องนี้มาตลอดนะครับเพราะว่าเราเจอผลกระทบมาหลายๆครั้งหลายๆรอบแล้วโดยเฉพาะส่วนตัวเองก็โดนกระทบนะครับแล้วก็มีผลพ่วงไปถึงใครครับก็คนที่เราเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับอ่ะมานิดนึงครับว่าผลิตภัณฑ์โกโก้จากประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้โรงงานก็เกิดขึ้นในประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับมีในเรื่องของการนำใช้ประโยชน์ของโกโก้นะครับแล้วก็เราจะต้องทำให้ครบวงจรเพื่อให้เกิดมูลค่าก็เกิดขึ้นไปนะครับนั่นคือการบริหารลง แพลตฟอร์มนะครับไม่ใช่ลงแพลตฟอร์มลงข้อมูลนะครับลงข้อมูลแผนส่วนกลางนะครับ เอาง่ายๆครับวันนี้ถ้าเราจะไปกู้เงินธนาคารถ้าเราไม่มีเอกสารอะไรไปเขาก็ไม่ให้กู้ฉะนั้นเห็นไหมฮะวันนี้ถ้าเราจะให้เขาบริหารนะครับธนาคารเองก็จำเป็นต้องรู้ครับว่าคุณมีอะไรในพื้นที่มีอะไรเป็นข้อมูลบ้างนะครับเป็นการจัดการนั่นก็คือกรอกข้อมูลส่วนตัวนั่นเองครับกรอกข้อมูลที่มีอยู่โดยความเป็นจริงนะครับถ้าไม่เป็นจริงนะครับเรามีคนสำรวจไปพื้นที่สำรวจจริงมันก็ทำให้เสียเวลาแต่ถ้ามันทำให้ข้อมูลนั้นลงเป็นจริงมากที่สุดมันทำให้การจัดการและค่าการบริหารจัดการเนี่ยนะครับมันก็จะเร็วมันก็ความสะดวกมันก็กลับไปหาท่าน feedback มันก็กลับไปหาเจ้าของสวนผมเป็นคนพูดไวนะพูดช้าไม่ค่อยเป็นนะครับเป็นคนพูดไวนะครับ ก็ มันจะกลับไปเป็นผลประโยชน์ของท่านนะครับรักษาผลประโยชน์ตัวเองไว้นะให้ได้นะครับเพราะนั้น เรื่องจำเป็นมากข้อมูลที่กรอกลงไปนะครับที่ให้ใส่ลงไปเนี่ยนะครับต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงมากที่สุดเพราะมันจะมีการตรวจสอบมันเหมือนกันให้คิดถึงหลักครับเราไปกู้เงินธนาคารแล้วกรอกความไม่เป็นจริงมีการประเมินมีการฝ่ายประมูล นะครับประมวลผลออกมานะครับมันไม่เป็นจริงมันก็เสียโอกาสต่อท่านนะประมาณนั้นนะ อันนี้ยังไม่บอกว่าให้ไปกู้นะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าไปกู้นะอย่าเพิ่งบอกว่าผมจะเอาเงินเอาของข้อมูลของท่านไปกู้ไม่ใช่ ข้อมูลการจัดการเพราะนั้นการที่ให้เราจัดการได้มันต้องเป็นข้อมูลใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดทีนี้ แบบที่ให้ลงเนี่ยนะครับผมเข้าไปดูในรายละเอียดผมก็ feedback กลับไปทาง ส่วนกลางแล้วครับว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยถ้าจะให้เกษตรกรลงเองหรือแม้แต่กระทั่งนะครับผู้บริหารกลุ่มของแต่ละกลุ่มครับบางอย่างมันยังลงยากอยู่ให้ไปปรับเปลี่ยนโดยเฉพาะภาษานะครับบางทีนะครับมันเป็นข้อมูลภาษาที่ต้องไปใช้ภาษากลางแล้ว เวลาเรากรอกไปนะครับแพลตฟอร์มมันแปลเป็นภาษาไทยจริงเป็นภาษาอังกฤษและแปลเป็นภาษาไทยปรากฏว่าบางอย่างมันยังไม่แปลเป็นภาษาไทยก็เลยให้ไปกลับไปแก้ไข แล้วก็อาจจะต้องมีรายละเอียดในเรื่องของการวิธีการกรอกนะครับอาจจะเป็นคำคลิปสั้นๆให้นะครับเป็นวีดีโอสั้นๆให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นข้อมูลส่วนตัวลงมาส่วนกลางวกกลับไปหากลุ่มนะครับประมาณนั้นนะครับบริหารร่วมกันแล้วก็ถ้ามีการเข้าร่วมอะไรต่างๆมันก็จะมีลายลักษณ์อักษรไปอีกทีหนึ่งในเงื่อนไขนะครับประมาณนี้นะในเรื่องของการดำเนินการนะครับเพราะนั้นอันนี้ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงนะครับใครบอกว่าโอ้ยผมมาขี้โม้อีกรอดูกันไปครับใครรอใครบอกโม้ก็เข้าแถวอยู่นู่นนะครับแต่ถ้าใครติดตามด้วยความเป็นจริงจริงๆนะครับเห็นจริงในการทำงานของผมมา 7-8 ปี 9 ปีนะครับประมาณนี้นะครับก็ให้ เตรียมตัว นะครับประธานกลุ่มนะครับที่เคยติดต่อผมอยู่ที่เคยโทรมาเร่งว่าเมื่อไหร่จะได้กรอกทีครับคุณธรรมอาจารย์ธรรมเมื่อไหร่จะได้กรอกเดี๋ยวเตรียมตัวครับเดี๋ยวใกล้ๆนี้นะครับไม่ก่อนสิ้นเดือนได้กรอกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ให้ปรับ เพราะว่าถ้ากรอกไปแล้วมันมีปัญหามันก็ต้องมาตามแก้อีกมาตาม แก้ไขข้อมูลแล้วไม่ต้องให้คำปรึกษาให้อะไรอีกทุกอย่างมันต้องการเกิดกระบวนการกลั่นกรองให้หมดก่อนครับเนาะนะครับถามว่าใหม่ไหม มันใหม่ในประเทศไทยครับแต่ เป็นเรื่องที่คือจากต่างประเทศเรียบร้อยแล้วอาเซียนเราร่วมหลายหลายประเทศนะครับ แถบเราทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับใกล้เคียงกันผมไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวท่านเข้าไปในแพลตฟอร์มหรือในแกะกรอกข้อมูลท่านจะเห็นนะครับมีประเทศไหนอะไรยังไงบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะประเทศที่ทำการเกษตร เหมือนเรานะครับเพราะนั้นเป็นพันธมิตรเขาเรียกว่าพันธมิตรนะครับเป็นองค์กรที่ใหญ่เม็ดเงินเนี่ยโอ้ผมเห็นแล้วผมตกใจเลยล่ะครับนะครับเม็ดเงินเยอะมากมันไม่ใช่มาสนับสนุนเรื่องโกโก้อย่างเดียวครับมันเป็นเรื่องครบวงจรทั้งหมดเลยครับ เม็ดเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็กระบวนการทุกท่านเป็นเจ้าของด้วย นะครับเป็นเจ้าของไม่ใช่ระดมทุนนะท่านจะได้เป็นเจ้าของเดี๋ยวท่านจะได้รู้เองครับว่าท่านจะเป็นเจ้าของประมาณไหนยังไงนะครับทุกอย่างถ้าท่านไม่เป็นเจ้าของมันเหมือนกับว่าของเราไม่ได้มาฟรีๆหรือไม่หวงแหนครับวันนี้ถ้าเป็นองค์กรที่ท่านถูกเป็นส่วนหนึ่งที่การตัดสินใจด้วยเป็น ถ้าพูดเป็นมหาชนอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องปกป้องเห็นไหมฮะ ร่วมกันปกป้องช่วยกันพัฒนาเห็นไหมประมาณนั้นนะครับก็ถือว่า ข่าวดีครับข่าวดีแม้จะมาช้าเพราะว่ามันต้องดำเนินไปตามด้วยการถูกต้องด้วยความถูกต้องอะไรที่ไม่ถูกต้องมันก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็นนะครับทำอะไรไม่ถูกต้องมาตามแก้อีกเสียเวลาครับกระทบไปหมดทุกคนเห็นตามที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับเพราะนั้น ผมเห็นแล้วก็มีความสุขครับวันนี้โอ้โหได้รับข่าวดีได้แต่เช้ามาเนี่ยผมก็โอเคแล้วครับพร้อมกับข่าวที่ไม่ดีที่มีหลายหลายกระแสหลายๆอย่างหลายๆอย่างนะครับที่เป็นปัญหา แน่นอนครับทุกสังคมมันจะมีทั้ง สองด้านอยู่เสมอทั้งดีไม่ดีนะครับคนไม่ดีก็คือ สังคมก็จะถูก ก็จะกลั่นกรองคนประเภทนั้นออกไปเองนะครับจะใหญ่โตขนาดไหนก็สุดท้ายสังคมก็เป็นคนตัดสินเองนะครับเห็นไหมประมาณนั้นครับเราจะอยู่ในสังคมได้มันต้องยืนอยู่ในความเป็นจริงเพราะนั้นถูกผิดเรา ร่วมกันตัดสินไม่ใช่เราคนเดียวนะครับมันมีหลักกลางของตัวนั้นอยู่นะครับอันนี้ผมไม่กล่าวถึงเรื่องของศาสนานะครับประมาณนั้นนะ ใคร สงสัยอะไรยังไง ผมบอกทุกคลิปครับ ก็เริ่มมีคนมีคอมเมนต์มานะครับให้กำลังใจบ้างแต่ว่ายังไม่มีคอมเมนต์ในเรื่องของคำถามอยากรู้เรื่องอะไรไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะครับ คือได้คอมเมนต์เนี่ยผมได้เป็น feedback ด้วยครับว่าท่านได้ดูคลิปผมจริงไหม อย่างน้อยถ้ากดให้กำลังใจผมไม่รู้นะถ้าเป็น YouTube นะครับสมมติ YouTube เนี่ยไม่รู้แต่ Facebook เนี่ยรู้แล้วครับว่าใครให้กำลังใจมีคนอะไรมากดไลค์กดมันจะเป็นบอกสถานะได้แต่ถ้าเป็น YouTube มันดูไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นใครดูติดตามช่อง YouTube ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ได้ให้แนวคิดก็ได้ให้ คอมเมนต์มานะครับว่าประมาณไหนยังไงต้องการอะไรประมาณไหนเนาะครับอยากจะเป็น feedback กลับไปกลับมานะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดในช่วงนี้เพราะว่าภาระงานก็มีหลายๆอย่างนะครับยังบางอย่างตอบโต้ไม่ได้ก็ยังไม่อยากจะเข้าไปไลฟ์สดแต่จนกว่าว่ามันงานมันเดินอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะมีประมาณนี้ กระบวนการไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีค่อนข้างจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเพราะเป็นการที่ บางทีการไลฟ์นะครับในระหว่างไลฟ์มันมีการตอบโต้โต้ตอบกันได้ก็เหมือนเมื่อก่อนไม่เราดูทีวีช่องเดียวใช่ไหมฮะดูทีวีฝ่ายเดียวแล้วคือเวลา ไม่มีการรายการสดเราไม่สามารถที่จะ โต้ตอบกันได้เห็นไหมนะครับแต่ตอนนี้มีการไลฟ์สดเนี่ยนะครับมันจะเป็นการโต้ตอบระหว่างผู้ดูผู้ฟังได้นะครับผู้ดูผู้ฟังผู้ทำรายการได้ประมาณนั้นเนาะ ก็ อยากจะให้เป็นประมาณนี้นะครับเห็นแล้วสดชื่นชื่นใจเห็นไหมใครได้กินโกโก้สดนะครับใครเห็นว่ากินโกโก้สดได้ไหมผมเอาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับมีทั้งคุณตั๊กบงกฎที่เคยมากินที่ลำปางนะครับแล้วคุณตั๊กเองก็ปลูกอย่างเยอะนะครับกินได้อร่อยด้วยซ้ำเห็นไหมฮะมีน้องๆที่เป็นหลานของคุณลุงจรนะครับทั้งสองคนกินชอบมากเห็นไหมฮะเห็นไหมถึงที่ผมบอกว่ารัสเซียอาลีบาบาสั่งโกโก้ผลสดเข้าไปกินนะครับราคาไม่ถูกๆเลยนะแพงด้วยนะครับกิโลละหลายบาท25 บาทนะผมจำไม่ผิดและมีช่วงหนึ่งที่มีคน ผมขายผลสดแต่ว่าจะเลือกไซส์เลือกขนาดใช่ไหมฮะกิโลละ ขายออกให้กับผู้บริโภคนะซื้อเข้าก็ต่างหากนะครับราคาขายออกนี้รู้สึกกิโลละเกือบ30-40 บาท50 บาทนะประมาณนั้นนะครับต่อกิโลนะไม่ใช่ต่อลูกนะครับต่อกิโลเห็นไหม นี่คือมูลค่าหนึ่งนะครับแล้วก็ชาโกโก้ครับก็เป็นเรื่องของที่ผลิตภัณฑ์ที่จากเมล็ดข้างในเนี่ยนะครับชาโกโก้นะครับก็ผมก็ลงไปเป็นชาโกโก้ไทยแลนด์เห็นไหมครับก็สามารถที่จะอุดหนุนเกษตรกรไทยได้นะครับก็คือผ่านโรงงานนี้ก็เป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่รองรับการส่งออกระหว่างประเทศได้ด้วยขยายงานไปทั่วประเทศนะครับเป็น4ภาคที่ตอนนี้จับจองพื้นที่ขยายงานแล้วเรื่องของผลิตภัณฑ์ชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ ยังมีอีกผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่จะลงในครบวงจรที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ครบวงจรทั้งหมดนะครับอยู่ในแต่ละจุดที่มีต้นโกโก้นี้ที่มีอยู่นะครับแล้วขยายในการเติบโตการปลูกเพิ่มตอนนี้คนปลูกก็รอมากครับโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ปลูกเมื่อไหร่จะได้ตัดสินใจปลูกสักทีเนี่ยครับเยอะเยอะจริงๆครับถ้ามั่นใจลุยเลยครับตอนเองนะครับแต่ว่าต้องมั่นใจจริงๆต้องเข้าใจจริงๆนะครับอย่าไปปลูกแล้วมันมีปัญหาอย่าให้เป็นภาระกับตัวเองหรืออย่าไปสร้างภาระให้กับคนที่บ้านเหมือนหลายๆคนที่โทรมาหาผมบอกว่าวันนี้อยากจะไปสร้างรายได้เสริมผมบอกว่าเพิ่มภาระหรือเปล่านะครับต้องตอบโจทย์ให้ได้นะครับถ้าเพิ่มภาระเนี่ยเงินก็เสียภาระก็เพิ่มนะครับแต่ถ้ามันเป็นรายได้เสริมจริงๆก็คือมันเกิดจากกระบวนการทำความเข้าใจว่าปลูกยังไงดูแลยังไงเกิดกระบวนการยังไงมีรายได้ระหว่างรอปลูกผลผลิตโอ้กระบวนการเยอะแยะเพราะนั้น เรื่องนี้เป็นการจัดการที่ผมลงไปในระบบแล้วลงไปในระบบรอเรื่องหนึ่งเดียวคือเม็ดเงินลงมาแล้วก็จัดการลงไปนะครับเพราะว่ามันจะกระจายรายได้ลงไป ตามเส้นทางของการทำงานลงไปนะครับ ก็ดีใจครับ ผมได้ทำงานแบบ เต็มที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีน้ำมันเข้ามา หล่อลื่นละนะครับก็จะได้ลงไปหาไปช่วย นะครับไปทำงานกับพี่น้องแล้วก็อาจจะได้ลงพื้นที่เยอะนะครับก็ ปวารณาตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าได้ ได้ตั้งใจไว้ก็คือทำโรงทานโกโก้109วัด ผมวันนี้ก็เห็นว่าผมทุกวันผมจะลงโพสต์เรื่องของวัดต่างๆ ที่ผมเคยมีโอกาสเข้าไปกราบไหว้นะครับ แต่ละที่แต่ละแห่งทุกจังหวัดเวลานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยครับจะมองเห็นหมดครับว่าเราเคยที่ไหนที่ไหนมาไปที่ไหนมาบ้างนะครับ ปฏิบัติธรรมที่ไหนมาบ้างนะครับ หรือว่าไปปฏิบัติธรรมไปวัดไหนมาบ้างหลับได้เห็นหมดเลยครับเดินทางเดินทางเดินทางเดินจำได้หมดครับ ข้อดีของการทำสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับ คือทำให้สมองเราเนี่ยโล่งและทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมทำก่อนนอนนะครับ แล้วก็ตื่นนอนนะครับ แล้วทุกช่วงของจังหวะ ของชีวิตประจำวัน ผมจะทำให้มีสติมากที่สุด เพราะฉะนั้นหลักการปฏิบัติธรรมก็อยู่ประมาณนี้ฮะไม่จมปลักกับอดีต ไม่ยึดติดกับปัจจุบันและอย่าเพ้อฝันอนาคตนะครับ ยืนอยู่ความเป็นจริงแล้วมันจะมาเองโดยธรรมชาติถ้าเรามีสติอยู่ตลอดเราก็จะรู้แล้วครับว่าอดีตเราแก้ไขไม่ได้ แต่เราใช้บทเรียนในอดีตมาพัฒนาปัจจุบัน และก็มองไปถึงอนาคตได้เห็นไหมครับประมาณนั้นเนาะหลายๆคนที่ผมเองก็ เป็นหนี้บุญคุณท่านอยู่นะครับมาถึงตอนนี้นะครับ ผมเยอะมากที่เป็นหนี้บุญคุณผมเป็นหนี้บุญเป็นลูกหนี้นะครับว่าง่ายเอาเป็นลูกหนี้ก็ได้อะ มีคนที่เป็นหนี้บุญเป็น ผู้มีพระคุณต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะมีพระคุณกับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความรู้ด้วยเม็ดเงินด้วยอะไรต่างๆที่ผมไปหยิบยืมไป กู้ไป ขอนะครับ ผมไม่ลืมนะครับ ผมไม่ลืมผมจะได้กลับไปช่วย โดยเฉพาะคนที่บอกว่าผมไปส่งเสริมปลูกได้ใช้ต้นกล้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไปนะครับ ผมไม่เคยทิ้ง แต่ผมยังไม่เกิดก่อเกิดให้เกิดรายได้ที่เป็นหลัก แต่ว่าทุกคนอยู่ได้ ถ้าใครดูแลต้นโกโก้ตัวนี้บางคนนะครับ โอ้โหต่อยอดไปอีกไกลเห็นไหมฮะเพราะนั้นผมจะกลับไปหาทุกท่านแน่นอนแล้ว ทุกอย่างผมจะตอบแทนคืนไปทั้งหมดตามกำลังความสามารถที่ผมสามารถทำได้ ผมบอกอย่างนั้นเพราะว่า ผมบอกเสมอว่าบาทหนึ่ง10 บาทเขายัดเข้าปากผมในตอนที่ผมตายนะครับ ก่อนเผาเขาก็จะควักออกไปเนี่ยนะครับ บ้านอยู่พวกนี้ผม ไม่ใช่บอกว่าผมจะเอาไปได้ตอนตายครับนะครับเห็นไหมนะครับ ผม ไอ้นั่นบ้านในนี้นะครับแม่งไม่รู้เลยว่า ลูกๆจะเอาไว้หรือเปล่านะครับ ผมไม่ขายออกนะ เพราะว่ามันต้นกำเนิดตรงนี้ ผมพยายามรักษาไว้ที่สุด อาจจะไปทำเป็นมูลนิธิด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับ อย่างน้อยเป็นที่พึ่งของใครหลายคน ยังไม่เห็นต้นโกโก้ผมแล้วลึกถึงต้นโกโก้ผมได้นะครับ ประมาณนั้นที่ผมปลูกไว้ นั่นคือเป้าหมายอนาคตยังไม่เพ้อฝัน แต่ว่ามีเป้าหมายนะครับ มีเป้าหมายที่จะเดินไป เพราะนั้น กราบถึงทุกท่านครับ ผมไม่รู้ว่า ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านที่เคย สนับสนุนหรือว่าเคยช่วยเหลือผมมาเนี่ยจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็อยากจะฝากบอกไว้ว่า ผมภาวนาตัวตลอดนะครับว่า อย่าให้ ขอให้บุญคุณที่ท่านที่ได้หนุนมานะครับ ส่งเสริมให้ผมได้ดีขึ้นดีขึ้นเพื่อกลับไปตอบแทนพระคุณของท่านนะครับ และไม่ ไม่ไป นะครับยึดติดกับคนที่เคย ล่วงเกินเราหรือทำไม่ดีกับเราพยายามอโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมนะครับมีแต่ แผ่บุญบารมีไปให้เขาด้วยซ้ำไปว่าให้เขาได้รับอานิสงส์ในสิ่งที่เราทำด้วยเขาจะได้เจริญเจริญแล้วเขาจะได้หลุดพ้นนะครับไม่ต้องกลับมาช่วยเราก็ได้นะครับแต่เขาให้หลุดพ้นให้ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำนะครับมันก็จะได้หลุดไปจากเราด้วยนะครับและหลุดจากคนอื่นด้วยไม่ไปก่อร้ายกับคนอื่นด้วยแต่ถ้ากรรมเขามันหนักๆจริงๆก็นั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมจริงๆนะครับเราไม่ได้สาปแช่งมันเป็นกฎแห่งกรรมทุกคนหนีกรรมตัวเองไม่ได้นะครับทำดีก็คือได้ดีทำชั่วได้ชั่วพระพุทธเจ้ากล่าวไว้เป็นไปไม่ได้ครับทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับนะครับเป็นไม่ได้เลยนะครับโดยหลักเหตุและผลนะครับเพราะนั้น มันจะมาช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับกรรมเก่าที่เราทำมานะครับหลักปฏิบัติที่อดีตมาเราทำมาถึงขนาดไหนปัจจุบันมันก็จะส่งผลอย่างนั้นวันนี้ถ้าผมทิ้งโกโก้ไปนะครับหลายๆคนโดยเฉพาะคนแม่บ้านบอกว่าโอ้ทำไมยังไม่หยุดทำก็ผมทำมา 7-8 ปีอะนะครับที่บ้านที่บุรีรัมย์ครับบอกว่าทำไมต้องมันดีเลยเหรอมาก ก็ผมทำมา 7-8 ปีแล้วจะให้ผมไปเริ่มต้นใหม่เหรออายุ52แล้วเนี่ย จะให้ไปเริ่มต้นใหม่อีกกับอะไรอีก วันนี้ทำได้แล้วมันจะกลับมาหาเนี่ยมันเริ่มกลับมาเริ่มกลับมาเพราะว่าเราก่อไว้ตั้งเยอะครับ ตาผมสอนมาตลอดว่า วันนี้ นะครับ เราจะสบายเมื่อเราถากถางไปแล้ว เราถากถางหันกลับไปนะครับป่าดงนะครับเรามันก็จะเห็นเป็นลาบนะครับแล้วเรามาทุรี บำรุงดูแลไม่ใช่ตัดต้นไม้นะครับถากถางหญ้านะครับที่มันไม่สามารถที่ทำมาหากินได้ทำให้มันดีขึ้นนะครับไม่ไปตัดต้นไม้นะผมมีส่งเสริมปลูกนะครับผมจะพูดเรื่องของการปลูกอยู่ยิ่งตอนนี้นะครับเดินตามรอยพ่อปีเดือนเนี้ยเดือนตุลาคมเป็นเดือนระลึกนะครับผมจะพูดโพสต์พยายามเอาโพสต์คำสอนของ พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่9อยู่สม่ำเสมอนะครับอย่างวันหนึ่งมันต้องมี1โพสต์ครับที่ผมจะโพสต์กล่าวถึงหรือว่าเวลาผมส่งข้อความทางทักทางไลน์ส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็นการเตือนสติว่าเราอยู่ได้ทุกวันเพราะมีคำสอนของท่าน อ่ะพูดยาวหน่อยนะครับก็ฝากไปถึงทุกๆคนทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเราช่วยกันครับวันนี้ผมทำคนเดียวไม่ได้ ทุกคนนะครับจะได้ช่วยกันนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับทางตรงหรือทางอ้อม ครับดูแลสุขภาพครับ ดีกดไลค์ให้กำลังใจ นะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ต่อคนอื่นแชร์ไปครับ แล้วถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารกดติดตามครับ ทุกช่องทางที่ท่านเห็นคลิปนี้หรือเห็นตัวตนผมครับโอเคครับสวัสดีครับตู่ ธรรมโกโก้ครับสวัสดีครับ